ราคาทองคำในช่วงเช้านี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาคุยกันนะครับนักลงทุนครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆนั้น จะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุน นักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยนะครับ สนับสนุนโดย Forex for You ครับ ชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ หนึ่งคนรับ ห้าสิบ เหรียญ สิบ คนรับ ห้าร้อย เหรียญ
และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ Forex for You ตอนนี้ก็ยังมี PROMOTION ประจำเดือนด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ตรงแคปชั่นได้เลยนะครับ
XM ครับ เปิดบัญชีวันนี้รับรัดฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Eightcap นะครับ เปิดให้บริการมากว่า สิบสาม ปีแล้วตอนนี้ Eightcap เองก็มีฟีเจอร์ใหม่สุดล้ำ เอ ไอ Economic Calendar ปฏิทินเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยระบบ เอ ไอ นะครับ ตัวอย่างฟังก์ชันเด่นๆ ก็คือ สามารถแจ้งผลกระทบของข่าวที่มีต่อตลาดได้ด้วยนะ และ Eightcap เองยังมีจุดเด่นก็คือค่า spread ทองคำที่ต่ำที่สุดเฉลี่ยเพียง สิบสอง จุดเท่านั้น สายเทรดทองอย่าพลาดนะครับ และถ้าหากว่านักลงทุนอยากจะสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในห้องซิกของกระผมได้ ผมพร้อมที่จะดูแลนักลงทุนนะครับตลอดทั้งวันเลย และนี่ก็คือประวัติการเทรดประจำเดือนมกราคมนะครับ
สวัสดีนักลงทุนนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมราคาทองคำมีการปรับตัวย่อลงมานะครับเป็นลักษณะของการเทขายทำกำไรตามหลักของเทคนิคเลยนะครับยังไม่ได้มีปัจจัยสำคัญอะไรมากมายนะครับนักลงทุนจะสังเกตเห็นจากการที่ดอลลาร์และยิวสิบปีเริ่มมีการฟื้นตัวดัชนีในตลาด Wall Street มีการปรับตัวย่อลงมา รวมถึงราคาน้ำมันดิบนะครับที่ขาดปัจจัยสนับสนุนตัวใหม่ ก็เลยส่งผลทำให้กราฟเกิดการ sideway นะครับบางคนติดหน้า buy อยู่ก็จะถามด้วยความกังวลนะครับว่ามันจะยังสามารถย้อนกลับขึ้นไปได้หรือเปล่า เราก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าถ้าไม่ได้มีข่าวลบอย่างแท้จริงเนี่ยโอกาสในการย้อนกลับขึ้นไปยังมีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่านักลงทุนอาจจะต้องรอเวลาหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีปัจจัยใหม่ที่จะเข้ามาสนับสนุนให้กับตัวกราฟแต่อย่างใดครับผมรวมไปถึงราคาทองคำด้วยนะครับนักลงทุนก็อาจจะยังไม่ต้องรีบ buy นะจนกว่าจะมีข่าวสารตัวใหม่แจ้งเข้ามาครับเราจะพิจารณาเปลี่ยนเป็นการเทรดฝั่งขา sell ระยะสั้นๆก่อนก็ได้นะครับส่วนฝั่งขา buy ใครที่ถือครองไม้ buy มาอย่างยาวนานก็ยังสามารถถือลุ้นต่อได้เช่นเดียวกันครับ ขอให้นักลงทุนทุกคนโชคดีนะครับในช่วงเช้าวันนี้ สวัสดีครับ